ทวิชทวิชทวิช
ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ twitch.tv ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย
เจ้านายครับ เจ้านายต้องเลือกแล้วนะครับ ระหว่างผมกับวิกเตอร์ เลือกซะแบบเวอร์เดี๋ยวประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เลือก มันประเด็นก็คือว่าทำไมหัวน้องเป็นแบบนั้นล่ะเนี่ย พี่ โอ้พี่อย่าทักเรื่องทรงผมสิปะโถเอ้ยอากาศมันร้อนเนี่ยก็เลยตัดแหมนี่สว่างยันลูกบวชเลยนะจากถ้ำมืดๆอยู่ดีๆสว่างเลยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นเอาละต่อ
ต่อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมองอะไรเนี่ยพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft Vampirism World ครับเรามาต่อกันเลยครับนี่ฟังนะจินและวิกเตอร์ ฉันรู้อยู่ว่าฉันกำลังทำอะไรถ้าเกิดฉันเลือกฉันอาจจะเป็นแบบนั้นตามที่จินบอกฉันก็ได้ใช่ครับเจ้านายผมไม่อยากให้เจ้านายเป็นแบบนั้นนะครับฉันเข้าใจจิน แต่วิกเตอร์ก็มีเหตุผลใช่ครับ ได้โปรด ลองรับพลังดูครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงนะเฮ้ยรับไปเถอะพี่ทนแสบตาไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่จะอะไรนักหนากับหัวผมเนี่ยแหมน้องมันนวลสะอาดซะเหลือเกินมันแผลบนี่พี่อยากจะเอามือพี่ลงไปวางบนหัวนั้นจังเลยนะไม่ทราบว่าค่าจอดฮอเท่าไหร่ครับพี่ ถ้าเกิดพี่พูดแบบนี้ผมตัดพี่ทิ้งนะตัดให้ขาดเลยชับผมจะให้วิกเตอร์ตัดขนพี่เฮ้ยไม่เอาน้องน้องพี่ขอร้องนะแหมค่อยๆคุยกันไม่คุยแล้วระดับนี้เขาไม่คุยกันแล้วเนี่ยเขาทะเลาะกันอยู่ในปะโถเอ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะนี่ฟังนะเอาละ สรุปว่าฉันจะไม่ทำแล้วกันทำไมคุณถึงไม่ทำ มีพลังมหาศาลอยู่ตรงหน้าคุณแล้วแท้ๆทำไมล่ะวิกเตอร์ ฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นจินก็บอกฉันแล้ว เฮ้ย คุณมันไม่เอาไหน เจ้ามนุษย์หน้าโง่ ใช่ฉันยอมรับครั้งหนึ่งฉันก็เคยเป็นมนุษย์ แต่ตอนนี้ฉันเป็นแวมไพร์แล้วฉันมีสิทธิ์เลือกได้ฉันจะทำอะไรก็ได้ก็เป็นสิทธิ์ของฉันวิกเตอร์ ทำไมกัน เฮ้ยตั้งแต่นี้ไป ผมจะไม่ตามคุณแล้ว ก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ ขอให้โชคดีแล้วกันวิกเตอร์ เดี๋ยวทำไมเป็นแบบนี้ไม่เอานะน้องไม่เอาต้องอยู่ด้วยกันดิ ผมอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว กับผู้นำแบบนี้ ปล่อยเขาไปพี่ป่า แต่ยังไงซะฉันก็ไม่ได้ถือโทษโกรธนายแล้วนะวิกเตอร์นะ นายจะกลับมาตอนไหนก็ได้ ไม่ ลาก่อนโชคดี เจ้ามนุษย์ เฮ้ยเอาเถอะไปเถอะพวกเราไปเอาระวังว่าทางออกจะโอ้ยทางออกจะหยุดโอ้ยปะโถยทางออกจะโอ้ยโถยเฮ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยว่าแต่โอ๊ยว่าแต่เราก็โอ๊ยโอ้โหปะโถโอ๊ยมองไม่เห็นเลยปะโถโอ๊ยโอ๊ยว่าแต่เราก็ทุบพวกแวมไพร์กล้วยไม้ได้นี่นาเอาละโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเยอะเลยโอ้โหเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ตายนะเว้ยเฮ้ยไม่ตายนะเว้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วเฮ้ยรอแป๊บหนึ่งดิพี่กำลังไฟอยู่น้องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่นี่ไม่ทำอะไรเลยเอ้ยเจอระวังครับเจ้านายเอ้ยรู้แล้วนะปะโถเอ้ยแล้ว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 โอเคเรียบร้อยไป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  หวังว่าทางออกอยู่ตรงนี้แหละนี่ไงข้างหน้าเรา 12 นาฬิกานะแต่รู้สึกแปลกๆแล้วเจ้านายครับผมว่า พลังในขวดยาเริ่มหมดแล้วนะครับ เฮ้ยปะโถเอ้ยมาหมดแล้วตอนนี้แล้วกลิ่นอะไรเนี่ยชัดเลยเดี๋ยวก่อนน้อง พี่สัมผัสได้ว่ามีเมจอยู่แถวนี้นะ เมจเหรอ เมจเหรอใครอะพี่ป่าใครพี่ไม่รู้อะแต่อยู่ทางข้างหลังน้องอะ โอ้โหข้างหลังพี่ไม่ใช่เมดแต่เป็นเฟลสเฮ้ยฟีดด้วยซ้ำปะโถเฮ้ยสงสัยพี่รสสัมผัสบกพร่องเลยเดี๋ยวพี่ไม่ใช่รสพี่กลิ่นพี่โอ้รีบไปก่อนเถอะพี่เร็วถ้าอย่างนั้นเข้าข้างในก่อนพี่ไปโอ้ยถ้าพี่บอกว่ามีกลิ่นมาข้างในก็ต้องเข้าข้างในแล้วพี่ใช่น้องตามกลิ่นไปเลย สรุปผมเป็นหมาหรือพี่เป็นหมาเนี่ยพี่เป็นหมาละโอเคเฮ้ย ดูเหมือนว่าผมจะเจออะไรบางอย่างครับอยู่ข้างหน้านั้นโอ้ปะโถมันเยอะมากเฮ้ยระวังระวัง เจ้านายครับระวังครับเฮ้ยบอกตัวเองเถอะเจนปะโถเฮ้ยวิกเตอร์วิกเตอร์ทำไมทิ้งเรากันได้ลงคอวิกเตอร์ปล่อยเขาเถอะครับเจ้านาย เฮ้ย ยังไงซะโอ้โหในตัวเราเดี๋ยวว่าแต่ในตัวเราเราก็มีแวมไพร์กล้วยไม้ติดตัวเอ๊ะถือไม่เป็นไรด้วยเว้ยโอ้โอ้เป็นแล้ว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 โอ้ทิ้งถุมก่อนถุมก่อนถุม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 เลยถุมเลยกบดินเลยกบดินโอ้ยโอ้โห กบดินโอ้โห โอ้ยรีบไปเถอะทุกคนรีบไปเถอะเข้าข้างในเร็วพี่บอกแล้วว่าเข้าข้างในไม่เชื่อเฮ้ยเฮ้ยพี่แน่ใจนะว่าทางเนี้ยใช่กลิ่นมันมาทางนี้แหละ ผมก็ได้กลิ่นเหมือนกันเฮ้ยกลิ่นเมจใช่ไหมกลิ่นตดพี่นี่แหละกลิ่นนี่ใช่เลยตั้งแต่เมื่อกี้นี่แหละเฮ้ยน้องกลิ่นธรรมชาติเอาอะไรมากจินเสร็จยังจิน เสร็จแล้วครับเอ้ยแป๊บนึงครับเจ้านาย จินเอ้ยฟีสตูเดียวทำไมสู้ไม่ได้ฮะโอ้เจ้านายครับเอ้ยลืมไปว่านายเปลี่ยนสายละเฮ้ยจากเดิมอะไรวิทย์คณิตเจ้านายครับมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะครับเอ้ยปะโถเอ้ยตลกหน่อยนะ เฮ้ยเอาละเฮ้ยตอนนี้ก็จะเครียดตายอยู่แล้วเฮ้ยเอาละทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย มีเป็นบ้านเลยโอ้โหแวมไพร์กล้วยไม้ เฮ้ยน้องน้องน้อง มีกลิ่นเมดน้องเดี๋ยวพี่ผมว่าก็น่าจะใช่นะผมเหมือนเห็นผมเหมือนเห็นเมด เฮ้ยเสียงคุ้นๆใครน้อง ไม่รู้พี่เว้นแต่ว่าผมจะเข้าไปข้างในใกล้ๆกว่านี้แต่โอ้โหแวมไพร์กล้วยไม้ เฮ้ยโถเอ้ยจะมีวิธีไหนที่เข้าใกล้ได้บ้างเนี่ยโอ้โหระยะไม่ถึง 2-3 เมตรก็ตายเฮ้ย ผมแดงอย่างนั้น เหมย
เจ้านาย เจ้านาย โอ้คิดถึงเจ้านายมากเลยนะ
เหมยได้ยินใช่ไหมเนี่ย
โอ้ได้ยินเจ้านาย เจ้านายช่วยโอ้ด้วย
เฮ้ยรู้แล้วเหมยเฮ้ยเหมย ฉันไปหาเธอได้ยังไงแล้วปะโถเอ้ยกล้วยไม้ก็วางอยู่
ก็ซื้อสักสิกล้วยไม้อ่ะ
นี่ กล้วยไม้ฉันแพ้มันไม่ใช่กล้วยที่ต้องไปซื้อหลายเวทถึงจะซื้อได้ปะโถเอ้ย
อ๋อละคงละอย่างกันเหรอเรียกว่ากล้วยก็กล้วยไม้ก็ไม้
โถเอ้ยยังเหมือนเดิมแล้วเนี่ย ไอ้นั่นเป็นใครวะน้องทำไมกวนได้ใจเลย เมดผมเองพี่เป็นอย่างนี้แหละแต่หน้าตาเขาดีนะถ้าหน้าตาดีบอกมาเลยกวนก็กวนไปพี่รับได้โอ้โหนี่ธรรมดาที่ไหนคนเนี้ยเจ้านายครับ เมดอีกแล้วเหรอครับเฮ้ยจินต้องทำใจแล้วเมดฉันเยอะต้องเข้าใจอยู่แล้วเหมยเห็นหน้าเหมยแล้ว
เจ้านาย เจ้านายไม่เข้าใจหรอกว่าโอ๊ยอยู่ที่นี่อ่ะ
ตอนนี้หยุดพูดก่อนเหมยเหมยฟังนะเฮ้ยฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่
ไม่เจ้านาย โอ๊ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
ทำไมล่ะเหมย
ก็เพราะว่า โอ้ไปทาสรับใช้กับอีกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
ฮะ เป็นทาสรับใช้กับอีกคนหนึ่งเดี๋ยว ยังไงล่ะ ทำไมไงอย่างเงี้ย
ก็ เจ้านายคนใหม่ของอัว เขาช่วยชีวิตอัวไว้อ่ะ
เดี๋ยวแล้วโอ้ยแล้วจะบอกว่าฉันไม่ใช่เจ้านายเธออีกแล้วเหรอฮะเหมย
ลือก็ใช่นะแต่เจ้านายใหม่อัวเขาช่วยชีวิตอัวอัวก็ต้องนับถือเขา และต้องรักใช้เขานะ
เอ้ยเหมยแล้วที่ผ่านมาล่ะหลายตอนเลยนะไม่ว่าจะเป็นพี่เกาะเอยอะไรเอยทำไมเหมยไม่คิดถึงตอนนั้นแล้ว
น่ามาตองเก่าๆนี่มันปัจจุบันแล้วอ่ะเจ้านายอ่ะ
เฮ้ยเหมยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะฮะบอกฉันมาสิมีวิธีไหนที่พอที่ฉันจะทำให้เธอมาเป็น คนรับใช้ของฉันอีกได้ไหมเนี่ยโอ้ยหมื่น
เจ้านายมีอยู่อย่างเดียวเจ้านายต้องไปจัดการเจ้านายของอัวของล่าสุดนะ
ก็หมายความว่าฉันต้องไปจัดการเจ้านายของลือใช่ไหม
ใช่แล้ว
หมายถึงฆ่าเขาเหรอ
ไม่แค่ปลดปล่อยให้อัวอิสระ
อิสระ ก็เหมือนกับว่าเธอ จะบอกว่ายังไงดีเหมือนกับเธอปล่อยพันธะเธออะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วถ้ามองโดยรวมก็ประมาณนั้น
ทำไมไม่บอกว่าตัวเองโดนขังก็จบวะพี่มันจะได้เป็นบอกโอ้พี่อย่าทำให้พี่โพี่พอเลยพี่เฮ้ยเอางี้บอกมาว่าไอ้เจ้านายคนใหม่ของเธออยู่ไหน
ลือแน่ใจนะว่าลือจะจัดการเจ้านายคนใหม่ของอัว
บอกมาเหมยฉันทำได้ทุกอย่าง
เจ้านายใหม่ของอัวนั้น
เสียงอะไรอะ น้อง เสียง werewolf
ใช่แล้ว
ฮะ อะไรนะ ขออีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้ว เจ้านายคนใหม่ของอ้วคือ werewolf
โอ้โห ไอ้บ้าผีตาดีก็มีไม่เป็นไอ้บ้าเป็น werewolf โอ้เจ้านายครับแล้วเราจะเอายังไงต่อดีครับเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การแล้วล่ะ ไหนๆเราก็เจอ maid แล้วอ่ะเจนทำยังไงดีล่ะ พี่มีวิธีเสนอนะน้องอะไรพี่ว่ามาหนีหนีแล้วก็หนีน้อง พี่ เรามาถึงจุดนี้เราหนีไม่ได้นะ โอ้พี่ maid ก็อยู่ข้างในอ่ะใช่ลืมไป เฮ้ยมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือเราต้องจัดการเจ้าหมาป่าที่ว่า werewolf เนี่ย เจ้านายครับ อะไร เปล่าครับ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ารอยเลือดนี้เป็นรอยเลือดของ werewolf อย่างนั้นเหรอ ใช่น้อง พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าครั้งแรกที่พี่ได้กลิ่นนั้นก็มี werewolf กับ maid ปนกันนะ ถ้าอย่างนั้นก็ ชัดเจนแล้วล่ะ ก่อนไปเหมยฉันโอ้ยเหมือนฉันสอบถามอะไรนิดนึงแล้วคนอื่นๆบลูไว้แจ้ไปไหน
บัวไว้แจ้ถูกจับตัวไป
ถูกจับตัวไปโดยใครอ่ะ
คงที่ชื่อซิงซิงอ่ะ
อ๋อแวนเฮลซิง
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยแวนเฮลซิงนะแวนเฮลซิงเจ้า maid ของฉันไปทำอะไรเนี่ยใช่สิ maid ของฉันก็เป็นผู้หญิงด้วยแถมเจนคนเดียวคงไม่พอไอ้บ้ามันจะเอาผู้หญิงของฉันไปหมดเลยเหรอเนี่ยดีครับเจ้านายเอาไปให้หมดเลยครับไอ้บ้าเจนพูดอย่างนี้ได้ยังไงเล่าปะโถเอ้ยผมพูดเล่นนะครับ เวลานี้ไม่ใช่เวลาพูดเล่นนะจินนะ ขออภัยด้วยครับเจ้านาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละ อย่างนั้นละโอ้โหมันวิ่งกันเยอะแยะเลยโอ้โห ถ้าอย่างนั้นตีกล้วยไม้กันแล้วกันมึนเหลือเกินเอ้ยตีตีเลยตีเลยตีเลย เหมยโอ้โหได้เห็นใกล้ชิดแหมเหมยเฮ้ยเหมย
เจ้านายโอ้โหเฮ้ยทำไมเจ้านายมีปากแดงๆเฮ้ยไว้ใจได้ปะเนี่ย
เอาไว้ใจได้สิทำไมอ่ะ
เอาก็ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาไง
โอ้โหน้องพี่ว่านะอย่าไปช่วยเลยปากแบบนี้ปากปีจอ
แล้วเรืออาหมาบ้าอาหมาพูดได้
โอ้ดูดูดูเฮ้ยแหมแบบนี้สิพี่รักพี่หลงเฮ้ย เอาเถอะนะเหมยนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอนะฉันจะไปจัดการ werewolf ข้างหน้านี้ก่อนแล้วก็อีกอย่างนึงนะฉันเจอ yellow แล้วก็ brown แล้วนะ
จริงเหรอเจ้านาย เจ้านายสุดยอดเลยเจ้านาย
เอาละได้เวลาไปจัดการเจ้า werewolf กันหวังว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ werewolf นะตามเสียงไปหาพี่ป่าดมซิอะไรเอะอะก็พี่ป่าพี่ป่าตีสินั่นนะเอะอะก็โอ๊ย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 เฮ้ยเจ้านายครับไม่ต้องห่วงครับผมจัดการเองครับเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยน้องไม่ต้องให้พี่จัดการเองน้องเห็นไหม ฝีมือพี่ล้วนๆจริงเหรอครับพี่ป่า เอาเถอะไปจะเกี่ยงกันเรื่องฝีมือตามสบายนะโถ โอเคครับเราจะมุ่งหน้าไปเลยทางนี้โอ้พระเจ้าช่วยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โอ้ตาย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 โอ้ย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 เร็ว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 เฮ้ยโถ่มันมืดเหลือเกินเฮ้ยทางนั้นเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ตามหา werewolf กันครับแล้วก็ปล่อยให้โอ้ยปล่อยให้โอ้ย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 เราจะปล่อยให้เหมยหลอกไม่ได้ครับ โอเคโอ้โห ชัดเจนเลยโอ้ทุกคนทุกคนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเฮ้ยน้อง พี่ได้กลิ่น werewolf น้องไม่ต้องพี่ได้กลิ่นหรอก อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เอาไงดีน้อง ไม่รู้สิ นี่มัน อะไรจิน เปล่าครับ อะไรเนี่ยมีลับลมคมในแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย werewolf ไม่เห็นหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย werewolf หรือ vampire hunter เนี่ยฮะ ความสามารถวิสัยทัศน์นี่เหมือนกันเลยนะ เอาละมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น คือจัดการ werewolf แล้วก็ปลดปล่อยเหมย เอาละ จินเอาไงดีแล้วแต่เจ้านายเลยครับ แล้วแต่ฉัน เฮ้ยมันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหมันขู่ซะน่ากลัวเลยอ่ะเฮ้ยน้องมาถึงขั้นนี้แล้วบวกเลยน้อง โอเคเฮ้ย โอ้ โห โอ้ กลับบ้านเก่าเลยโอ้โหกลับบ้านเลยโอ้โหขอบคุณ werewolf ครับได้กลับบ้านเลยทีเดียวครับ ตบทีเดียวเอาอยู่จริงๆครับตายเลยครับ จิน พี่ปาโอ้ยตายแล้วโอ้ตายแล้วพระเจ้าช่วย เฮ้ยอย่างน้อยก็ออกมาจากถ้ำได้แต่จินกับพี่ปาแล้วพี่ปาจินตายตายคราวนี้ตายตายแน่ โอ้โหตายผมตายเลยคราวนี้จินพี่ปาโอ้ยไม่น่าเลยโอ้โห werewolf เนี่ย werewolf จิน เฮ้ย จิน โอเคไหมนั่นล่ะ ต่อยทีเดียวตายต่อยจินตายต่อยพี่ป่าตายนี่จบเลยเนี่ย ซีรีส์นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วจบแล้วเนี่ยจบแล้วครับ โอ้โหโตโอ้นี่ไงมาแล้วแหมพูดไปทานขาดครับเป็นไรไหมเนี่ยเจ้านายครับ พวกเราสู้ไม่ไหวแน่ๆเลยครับเฮ้ยรู้แล้วล่ะเฮ้ยฉันโดนตบทีเดียวเอาอยู่เนี่ยเฮ้ยอย่างกับไอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งใช่ไหมไม่ต้อง tie-in เขาไม่สปอนเซอร์ เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยอย่างน้อยเราก็ออกมา เจ้านายครับผมมีอะไรจะบอกอะไรมีอะไรบอกมาเลย ผมไม่รู้ผมจะบอกได้ไหมครับ เฮ้ยมาถึงขั้นนี้แล้วบอกมาเถอะนะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมนายถึงมีลับลมคมในฮะจิน werewolf ตัวนั้น คือแรดครับ นี่นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ผมพูดจริงครับ ไงนายบอกว่าเจ้านายตายแล้วนี่ คือ เรื่องมันยาวนะครับ แต่เอาเป็นว่า เจ้านายครับผมขอร้องได้ไหมครับว่า อย่าทำร้าย ท่านแรดเลยนะครับ ปะโถจินทำไมเรื่องมันเป็นแบบนี้ล่ะปะโถใจเย็นๆนะน้องโอ้ยพี่นี่เอาป๊อปคอร์นมากินเลยหักมุมสุดๆโอ้พี่ป่าเอ้ย เฮ้ยหมายความว่ายังไงจินอธิบายฉันมาสิ คือเจ้านายของผมนะครับ เขากระหายอำนาจ แล้วเขาก็ เฮ้ย เขาเป็นคนก่อตั้ง Vampire Hunter นะครับ อะไรวันเนี้ย โอ้โห แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะจิน ผมไม่ค่อยทราบรายละเอียดมากครับ วิกเตอร์เท่านั้นถึงจะรู้ครับ แล้ววิกเตอร์ก็ ชัดเจนเลย โอ้โห นี่เราอยู่กับศัตรูมาตลอดเลยเหรอเนี่ย เจ้านายวิกเตอร์ไม่ใช่คนโหดร้ายอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ เฮ้ยทำไมพวกนายถึงไม่เล่าล่ะ ผมกลัวว่าเจ้านายจะทิ้งพวกเราไปนะครับ เอาแล้วทำไมล่ะฉันจะไม่ทิ้งพวกนายอยู่แล้วนี่ตอนที่พวกนายพาฉันมาพวกนายก็บอกว่าต้องการคนสืบทอดต่อฉันก็มาแล้วนี่ไง แล้วกลับกลายเรื่องมันเป็นแบบนี้ฉันก็พยายามที่จะเข้าใจอยู่นะ ขอบคุณนะครับเจ้านายเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเรียงอีกรอบหนึ่งนะคือเจ้านายของนายจริงๆเนี่ยก็คือแวดถูกไหมไม่ได้ตายไม่ครับ ก็คือว่าเจ้านายของนายกระหายอำนาจก็เลยเปลี่ยนจากตัวเองจากแวมไพร์เปลี่ยนกลายเป็น werewolf ถูกไหม ใช่ครับ เดี๋ยวก่อน การที่จะเปลี่ยนแวมไพร์กลายเป็น werewolf ได้นั้นก็คือต้องเป็นมนุษย์ แสดงว่า เจ้านายของนายมีพื้นที่หรือว่ามีแท่นบูชาที่ทำให้ตัวเองกลับมากลายมาเป็นมนุษย์ถูกต้องหรือไม่ ใช่ครับ แล้วไอ้แท่นบูชานี้มันอยู่ไหน อยู่ในเมืองของ Vampire Hunter ครับโอ้โห ใจกลางเมืองโอ้ทำไมเรื่องมันโอ้ยเรื่องมันโอ้โห เอายังไงดีเนี่ยจะไปช่วยเจนเยลโล่เหมย werewolf พระคุม โอ้ย แต่เจ้านายครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมว่าท่านแรดคงไม่ทำอะไรเหมยแน่ๆ แต่ยังไงซะท่านแรดก็คงจะ ไม่ทำร้ายเราหรอกครับไม่ทำร้ายอะไรบ้าตบทีเดียวตาย เขาแค่ป้องกันตัวนะครับเจ้านาย รักเจ้านายตัวเองมาก ฉันก็รู้อยู่แหละว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกของฉัน ฉันมาเพื่อทำภารกิจ ถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ภารกิจของฉันก็คงสูญเปล่าแล้วล่ะ ไม่ครับเจ้านาย ภารกิจเจ้านายคือทำให้พวกเราเป็นอิสระนะครับ แล้วเป็นอิสระยังไงล่ะ เป็นอิสระจากโลกใบนี้ครับ ทำให้ประชาชนทั่วไปมองเราว่าเป็นคนดีนะครับ ไอ้คนดีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวทำ เฮ้ยเอาเถอะ ยังไงซะไหนๆฉันก็มาแล้ว ฉันก็สืบทอดเจตนารมณ์ของเจ้านายของนายแล้ว ฉันก็จะรับหน้าที่ช่วยเมดของฉัน พอฉันช่วยเสร็จแล้ว ฉันก็จะหาทางกลับไปโลกของฉันนะ จิน ครับเจ้านาย เอาละ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อเหมยอยู่กับ werewolf คงจะปลอดภัยละมั้ง ถ้าอย่างนั้นเราจะมุ่งหน้าไปหมู่บ้านของ vampire hunter ไปช่วยเจนและเยลโล่แล้วก็ทุกๆคน แล้วนี่คงจะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมผู้โชคดีตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีกันก่อนดีกว่าครับ และผู้โชคดีตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีนั่นคือน้อง HJNJ เขาตอบว่าใช้ปัญญาของเราเองค่ะ ที่จะส่องแสงในความมืดมิดเพราะการใช้ปัญญาอาจทำให้เราออกไปสู่แสงสว่างได้ค่ะ ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวลุงพีจะมาเฉลย part หน้านะครับว่าปัญญาอะไรบ้างนะครับนี่ที่จะส่องแสงสว่างให้เราไปรู้ในสิ่งที่ดีที่ไม่เข้าร่วมมิจฉาทิฏฐินั่นเอง เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้อง HJNJ ด้วยนะครับได้ที่ 56 Glory นะครับนี่สุดยอดมากเลยนะ ส่วนน้องคนอื่นที่เหลือที่ลุงพียังไม่ได้ติดป้ายเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เหลือแค่ป้ายเดียวนะ เอาล่ะตอนนี้ใช้พลังได้ยังเนี่ย ใช้ได้แล้วนะ Vision Only โอเคบราวยังถูอยู่
เป็นยังไงบ้างครับเจ้านาย
ฉันเจอเหมยแล้ว
ฮะสุดยอดเลยเจ้าค่ะ
แต่ภารกิจของเรายังไม่เสร็จ เราต้องเข้าไปในตัวเมืองของ Vampire Hunter ไม่รู้ว่าจะไปยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันแล้วล่ะว่าแผนการจะเป็นยังไงนะ โอเคครับเจ้านาย โอเคครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับกับ Vampirism นั่นแหละถูกแล้ว <laughs> จะมาทุกวันเสาร์ที่เวลาบ่าย 3:30 นะฮะ ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ตามด้านล่างนี้นะครับ ก็คือเปิด Minecraft เอ้ย เปิด YouTube รอลุงพีเลย แต่ถ้าเกิดอยากดูก่อนวันหนึ่ง2วันก็ติดตามได้ที่ twitch.tv/teamgarymoviethai นะครับ ก็ไปรับชมก่อนใครได้ และอย่าลืมนะฮะเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็นั่นแหละครับ ตามนั้นแหละฮะ ก็ใครอยากขึ้นป้ายแบบนี้อย่าลืมติดตามช่วงท้ายรายการนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับคำถามวันนี้ถามว่า ถ้าหากคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันมีผลต่อชีวิตคุณ คุณคิดว่าคุณควรจะปรึกษาใครก่อนเป็นอันดับแรก ตอบเข้ามาเยอะๆนะครับ เสียงไม่มีแล้ว
She will come when she's run out of young blood, she hit the city falling. That's why she leaves at sunrise.